สวัสดีครับพบกับผม WolfDoll Gamer นะ วันนี้ผมมาเกม Genshin Impact แล้วก็ตอนเนี้ยผมจะมารีวิวฟิสแบบบ้านๆเลยนะ แบบคือแบบเข้าใจโคตรง่ายเฮียเบียวแก คือแบบเข้าใจโคตรง่ายนะ เพราะว่าตอนเนี้ยผมสุดมากๆกับเบียวไม่รู้ว่าเป็น ช่องแรกหรือเปล่าที่เติมขนาดนี้ไม่มีช่องไหนโง่เติมขนาดนี้หรอก คือจะเติมหาเวนตีแหละ5 ดาวไงคือหาเวนติขั้นสุดอะปรากฏว่า มารู้ทีหลังว่าเอ้าเวนติเป็นตัว sup นี่หว่ากูจะหาทำแมวอะไรวะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สุดท้ายก็เลยได้ฟิตมานะครับปลดขั้นสุดท้ายแล้วเรามาดูบ้านๆดีกว่าว่ามันเก่งยังไงนะครับ คือข้อมูลเฉพาะของฟิตก็คือเป็น เจ้าหญิงที่มาจากต่างโลกนะเจ้าหญิงการลงทันมาจากต่างโลกดูจากชุดก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่คนยุคนี้นะ แล้วก็ท่าทางของมัน รวมกับ อะไรหลายอย่างก็คือมันดูแบบเบี้ยวอ่ะโคตรเบี้ยวอ่ะดูดิ อีกเซใครมาเลยอะ แล้วก็นางก็จะมีเพื่อนคู่ใจหรือว่าเป็นองครักษ์คู่ใจนะก็คือเป็นนกอีกานะน่าจะเป็นอีกาใช่ปะตามนี้น่าจะเป็นอีกาก็คือเป็น
遥か彼方にいる従者たちは。
冒険者協会の皆様のことなら心配ご無用です。
อีกาของนางนะชื่อว่าออสนะครับคือเป็นตัวทำ damage เอาตรงอ่ะหน้าที่ของนางเป็นได้ทั้ง sup และเป็นทั้ง damage นะ sup ของเกมต้องบอกว่า sup เกมเนี้ยมันไม่ใช่แบบมา buff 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 แล้วก็จบนะครับคือ buff ก็คือออกมากด skill อ่ะคือเกมนี้มันเป็นเกมผสมธาตุเว้ยก็คือออกมากด skill นู่น skill นี่แล้วก็ เอาธาตุที่มันแพ้ทางขึ้นมาโจมตีนะหรือเราจะพูดในเรื่องต่อในครั้งต่อไปนะ ดูเซตโจมตีของนางก่อน5 ครั้งนะครับแต่ว่าครั้งสุดท้ายมันเก๊กมากเลยดูดิ อย่างเก๊กเก๊กทำไมก็ไม่รู้ ผมแนะนำให้ cancel animation ในการ dash เอานะอย่างเงี้ย เนี่ย dash ตัดแอนิเมชันเอานะ skill กดค้างเหมือนเอมเบอร์นะครับกดค้างยิงเป็นสายฟ้านะเป็นดาวตกอะไรก็ว่าไปไปยิงเป็นดาวตกนู่นนี่นั่น ทำเป็น Your Name แล้วก็ว่าไป กด R ก็ได้นะกด R ก็จะเป็นแบบยิงธรรมดาปกตินะ skill E นะครับเป็นการเรียกออสออกมานะ
断罪の名において。
ออสอาจจะโจมตี auto อัตโนมัติแต่ว่าออสจะไม่ทำออสจะไม่ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนเอมเบอร์ไงเอมเบอร์คือตุ๊กตาเรียกออสมาใช่ปะ ถ้าเรากดออสอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นการเรียกออสมาที่ตำแหน่งที่เรายืนอยู่นะปัจจุบันนะแต่ผมยังไม่ได้กดให้ดูกดให้ดูอีกทีก็ได้ ตัวเปียกซะด้วย ตรงนี้ใช่ปะ
断罪の名において。
สักพักเราอยู่ตรงนี้เรียกตรงนี้ก็ได้
またか。
ตรงนี้ก็ได้ เรียกได้ไม่จำกัดจนกว่า
またか。
cooldown จนกว่าระยะเวลาของออสที่อยู่บนโลกนี้จะหมดนะ
答えなさい。
อย่างนี้เป็นต้น skill ulti นะครับเป็นการพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงนะครับไม่ถึงกับเร็วสูงหรอกพุ่งข้างหน้าอย่างเร็วเร็วแต่ไม่ถึงกับเร็วมากงงปะ พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ โจมตีศัตรูที่อยู่รอบๆด้วยนะเป็นแบบฟ้าผ่าแต่ถ้าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเบื่อยังไม่ปลดอ่ะมันจะโจมตีฟ้าผ่าหรือเปล่าแต่ปัจจุบันผมปลดแล้วคือโจมตีรอบๆเป็นฟ้าผ่าหนึ่งครั้งนะเป็นฟ้าผ่าหนึ่งครั้งเดี๋ยวผมไปดูตำมอสวัสดหน่อย อันนี้ โอเคเป็นโจมตีฟ้าผ่านะครับหนึ่งครั้ง นะต่อศัตรูหนึ่งตัวที่วิ่งผ่านนะครับโอเค ก็ต้องลองให้ดูสินะ บ้านๆ
黒き翼よ、
นี่เป็นต้นเห็นปะสังเกตว่าจะมีฟ้าผ่าขึ้นมาเห็นปะ
昼夜を切り裂きなさい。
โอ้ยอะไรเนี่ยเก็บของ โอเคเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราปลดดวงดาวแต่ละขั้นของนางนะมันจะเพิ่มอะไรบ้างนะเฮ้ยตรงนั้นมีตัวให้ลองว่ะ บินตรงนั้นก่อนนะ
足元に気をつけて。
ตัว sup จริงๆ ตอนแรกนึกว่าแบบ จะเป็น damage อะไรอย่างงี้เป็นตัว sup ซะงั้น งงมากๆ โอเค หลังจากปลดดวงดาวขั้นแรกนะครับกลุ่มดาวขั้นแรกก็คือ หลังจากที่ตัว นางอยู่บนโลกเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ตัวนางโจมตีนะครับหลังจากที่โจมตีอ่ะถ้าเผื่อเราไม่ได้มีออสอยู่นะหรือออสติด cooldown อยู่หรือว่าไม่มีออสอยู่ในสนามนะครับตัวนางจะมีลูกกำตากลมๆอ่ะดำๆอ่ะโจมตีเพิ่มกับเราอีกคิดหนึ่งนะครับ นับว่าเป็นการโจมตีของเราอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเวลาผมไปออกไปใช้พวก item ที่มัน item โจมตีที่มัน stack ได้อ่ะปรากฏว่าผลของมันก็เพิ่มไป double ด้วยนะ ซึ่งมันจะโจมตี 22% ของพลังโจมตีของนางเองนะ น่าจะเป็น base damage ของนางก็คือโจมตีเบิ้ลนั่นแหละ ไปลองให้ดู ไปไหนแล้วเมื่อกี้นางไปไหนแล้ววะ ตัวนี้ เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันไม่มีกลมๆนะแต่ถ้าปลดขั้นแรกก็จะเป็นกลมๆขึ้นมานะ เห็นปะกลมๆเห็นปะดำๆขึ้นมา เฮ้ยจะตายก่อนเนี่ยมันนึกว่าจะกากอะ ตายก่อนซะงั้น ตัวนี้เป็นมอนระดับไปนี่เลยนะระดับ rare เลยนะตายง่ายจังวะโอ้ผิดหวังมากๆ โอเค โอเคหลังจากปลดดวงดาวขั้นที่2นะครับเวลาเราเรียกออสมาปกติใช่ปะออสอ่ะมันจะไม่ทำ damage รอบๆนะเว้ยถ้าใครมีตัว ฟรีดอาจจะลองไปลองกด skill E ใกล้ๆ monster ดูก็ได้นะคือจะไม่ทำ damage รอบๆนะ แต่ถ้าเผื่อเรามี อัพปลดดวงดาวขั้นนี้ออสจะทำ damage รอบๆด้วยเดี๋ยวไปลองกันเป็นไง มีมอนเหลือตีไหมเนี่ย อ่ะใครยืนอย่างนั้นโอเค
姿を見せよ、オズ。
เนี่ยเห็นป่ะ ออสจะทำ damage รอบๆไปนะเฮ้ยเดี๋ยวตายก่อนวะ อย่าเพิ่งอธิบายก่อน โอเค ส่วน skill เนี้ยจะเพิ่ม เลเวลของ skill เรียกนกนะก็คือเรียกออนมานั่นแหละ สามารถดูได้ว่ามันเพิ่มแรงขนาดไหนก็กดตรงนี้แล้วกดที่ค่า skill ได้เลยนะครับ ประมาณนี้คือความเสียหายการโจมตีของออสก็คือ118% นะครับแล้วก็ตอนเรียกอะทำ damage 153ถูกปะ อ๋อแสดงว่าตอนเรียกอะทำ damage ด้วยแต่ว่าพอเราปลดกลุ่มดาวแล้วอะมันจะทำ damage เพิ่มเป็น200นะจาก150ใช่ปะเมื่อกี้150ใช่ปะตาม โง่อีก เห็นดูเมื่อกี้นะครับโอเค หลังจากที่เราปลด ulti แล้วนะครับ ulti อาจจะทำ damage เพิ่มขึ้นเป็น 222% แล้วก็ heal ตาม max HP 20% นะ ผมต้องไปกดย้อนไปตอนอ้าวตายซะงั้น ตายออกมาล่องหนอยู่โอเค ตายอยู่ดี ข้อดีของนอตเลยเนี่ยล่องหนอยู่กูก็ยิงได้ ulti นี่ครับจะเห็นได้ว่าตอนแรกเป็น damage 276นะเมื่อเรา เหมือนก็แรงขึ้นแหละแรงขึ้น แล้วก็ฮิวด้วยนะเดี๋ยวผมไป ให้มอนตีเล่นก่อน ไม่แถวนี้มันสงบสุขจังวะไม่มอนอะไรเหรอย้ายก็ได้ เรา warp เลื่อนมาระหว่างทางนะเปิด warp ด้วย นี่ อ่ะโจมตีซะ จะเห็นว่าตอนนี้เลือดผม8,863นะ ตีไปเรื่อยก่อนตีไปเรื่อยก่อน8,476แล้วก็ ulti พีหนึ่ง
黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。
เห็นไหมสังเกตว่าเลือดผมเต็มมันนะ เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึง solo boss ได้นะครับเพราะว่า เก็บ ulti ได้เร็วอ่ะมันเก็บติดได้ค่อนข้างเร็วนะตัวเนี้ยแล้วก็ฮิวได้ด้วยคือไม่ต้องพึ่งตัวฮิวเลย โอเคปลดกลุ่มดาวขั้นสุดท้ายนะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เพิ่มเร็วคือทำให้มันแรงขึ้นแหละ ปลดกลุ่มดาวสุดท้ายนะครับจากที่ออสอ่ะมันจะโง่ๆด้วยมันจะยิงแบบทีละแปะทีละแปะทีละแปะแล้วก็ มามันจะยิงตามเราเว้ยคราวนี้มันยิงตามเราด้วยแล้วก็ยิงแปะของมันด้วยก็คือ damage เพิ่มเติมเป็นธาตุสายฟ้า 30% ของการโจมตีของเรานะซึ่งแบบ มันคืออันนี้แหละมันคืออันนี้แต่ว่าแรงขึ้นแถมมี damage ธาตุด้วยนะ แล้วก็ออสอยู่นานขึ้น2วิไปดูกัน
遥か彼方にいる従者たちは。
โอ้ยขันคอ
冒険者。
ここだよ。
มีอยู่แค่นี้จริงๆแหละเวนตีอ่ะ จะทำไปเล่นไปเพราะว่ามันบินได้นี่แหละมันเลยไปเก็บเป็นตัวเก่งในการเก็บ object นะต่างๆนะ <coughs> โอ้ย ขออนุญาตนะทำ puzzle ก่อนแป๊บนึงนะ
塵となれ。
เอา
やっ。
พวกมึงต้องตายแน่ๆบอกเลยอ้าว เวนเอ้ย
一緒に遊ぼうよ。
พวกมึงต้องตายแน่ๆกูบอกเลยบึ้มไปซะ ค่อยไปทำแล้วกันเจอไปเรื่อยๆก่อนเจอมอนเจออะไรที่มันตัวใหญ่กว่านี้ก่อนตัวนี้ตัวมอนลูกกระจอกอะไม่ค่อยเก่ง สงบสุขขนาดนี้เลยเหรอวะไม่มีมอนไม่มีอะไรเลยเหรอ ถามจริงไม่มีมอนมีอะไรเลย ผมว่าข้างหลังอาจจะมีเว้ยจริงๆนะข้างหลังอาจจะมี โอ้โหไม่มีจริงเหรอ เอาข้างบน หมูป่าอีก เฮ้ยนี่ไง พลาดได้ไงวะเนี่ย ตัวนู้นดีกว่าตัวนู้นดีกว่าตัวนู้นโหดกว่า ผมจะให้ดูวะเนี่ยถ้าเบิดออสมาออสปกติใช่ปะเนี่ยใช้ไปกี่วันเนี้ย
姿を見せよ、オズ。レモノ。
เนี่ย ออสจะยิงประมาณนี้นะครับ ออสยิงประมาณนี้คือขั้นแรกนะ ถ้ายังไม่ปลดออสยิงประมาณนี้นะ แต่ถ้าเราปลดแล้วอ่ะออสจะช่วยยิงด้วยสังเกตอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。
นี่สังเกตว่าออสจะช่วยยิงด้วยเห็นปะ
はっ。
ยิงรัวด้วยนะ ออสจะช่วยยิงเราช่วยโจมตีเราด้วยก็คือเหมือนมีออฟส่วนตัว
またか。
ผมบอกเลยมี ปลดกับไม่ปลดต่างกันเยอะมากเลยนะสำหรับตัวออสนะสำหรับตัวฟิตนะ ไปตีผมไปตีบอสโชว์ดีกว่าตีบอสตัวสักตัวนึงนะ จะได้เห็นความแตกต่างไงว่ามันเก่งยังไงนะ บอสที่นางชนะแล้วกันบอสไฟ หลักๆแล้วนะ เกือบละเกือบไปกระโดดใส่มอนละ น่าอยู่ป่าด้านนู้นนะ หลักๆเลยนะหน้าที่ของมันก็คือเป็น DPS เป้าหมายเดี่ยวนะอย่างแรงมากๆนะแต่ถ้าเผื่อ อย่างว่าแหละพวกตัวเป้าหมายเดี่ยวๆอ่ะต่อถ้าเผื่อคุณของฟูจริงๆอ่ะมัน ก็มีแค่แรงได้นะมันก็มีแค่แรงได้ วัดอยู่ข้างล่างนะผมไปยิงให้ดู เนี่ยดูดิดู damage ดูที่ออสยิงดิ
は
เฮ้ยติดตามเหรอ ตอนนี้มันมีการ์ดอยู่นะถ้าเผื่อ เอาสบายๆเลยคือต้องให้ตัวที่แบบเป็นอาวุธดาบใหญ่มาตีนะ
姿を見せよ、オズ。
またか。
は
เฮ้ยหันตามไปเหรอวะ อ่ะเสียเลือดใช่ไหมอ่ะฮิว
夜の源源。答えなさい。
แล้วก็ถ้าปลดขั้น2อ่ะยิงไปที่ออสก็ยิงเป็นลูกใหญ่เลยนะเห็นป่ะสังเกตป่ะออสยิงลูกใหญ่
は姿を見せよ、オズ。
เดินก่อนให้ออสยิงไปก่อน โอ้โหยังจะโดนอีก นี่เป็นไงง่ายไหม ผมมีเท่าไหร่วะ พอดีเปิดเลยก็ได้มั้ง จะเห็นได้ว่า หลังจากปลดกับไม่ปลดต่างกันเยอะมากๆเลยนะแบบเราเรียกออสมาใช่ป่ะเราก็ยิงไปเรื่อย
姿を見せよ、オズ。
เนี่ยยิงไปเรื่อยออสก็จะยิงด้วยนะหรือถ้าเราเจอ monster ก็เป็นหมูใช่ป่ะเราก็ยิงไปตัวออสเว้ยเพราะว่าหลังจากเราปลดดาวแล้วอะ เนี่ยปลดดาวแล้วใช่ป่ะยิงไปตัวออสอะออสจะทำ damage แบบ เป็นวงกว้างเลย152% คือมีลูกเล่นเยอะมากตัวเนี้ยลูกเล่นเยอะจริงๆแต่ผมรอเนี่ยรอปลดประมาณขั้น4ใช่ป่ะจะมี skill นี้ขึ้นมาอีก ก็เป็นไงครับตัวนี้
運命のささやきが聞こえる。私の名を呼んでいるわ。
ถ้าใครเปิดได้ตัวเนี้ย รอนางบนเสร็จก่อนถ้าใครเปิดได้ตัวเนี้ยผมบอกเลยตัวเนี้ยเป็นอีกตัวที่เก่งมากๆเก่งกว่า5ดาวบางตัวอีกนะ คือเป็นตัว damage เดี่ยวอะ ที่เหลือคุณก็แค่แบบถ้าคุณได้ฟินแต่มันจะเก่งมันจะเห็นผลแบบเก่งมากๆหลังจากที่เราปลดอันนี้แล้วนะอันนี้คือแบบ สุดๆจริงๆอะแต่ตอนแรกที่ผมมีแค่3อันนี้ใช่ปะเนี่ยประมาณแค่เนี้ย สุดท้ายอะผมก็ต้องไปปลดเพิ่มแล้วผมไปดูฝรั่งมาบอกว่าฝรั่งมันแม่งแบบ โอ้ยิงโหดมากเลยยิงเร็วยิงแรง ผมก็เลยลงทุนแบบ เราไป ไม่ได้แล้วมันต้องแล้วตอนนี้เพิ่ม rate ด้วยไงถ้าคุณหลุด rate ตอนนี้ไปอ่ะ ก็ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่จะมี rate นางอีกป่ะ
一緒に遊ぼうよ。
rate นางมาอีกถูกป่ะ
うん。
ก็ผมแนะนำให้จัดเลยตัวเนี้ยคุ้มแน่นอนคุ้มแบบไม่มีอะไรเทียบแล้วตัวนี้สำหรับตัวฟินนะครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วก็ <laughs> อันนี้นอกเรื่องแล้วอันนี้ปิดคลิปได้เลยถ้าใครแบบคาดหวังให้ผมทำคลิปแบบวันพันแมนก็คงจะไม่ทำแล้วนะประมาณนี้เพราะว่า ล่าสุดอะผมเข้าไปออกกิวเว้ยเข้าไปแบบปลดแบบกิวตอนนี้ก็ ลองสุ่มดูอะลองสุ่มดูตัวหนึ่งเสือกออกซิลเวอร์แฟงเว้ย
運命のささやきが聞こえる。
ผมเลยมองว่าเกมแม่งทำระบบมาให้ดึงคนดีมากเลยถ้าเผื่อคุณยังเล่นต่อนะ
私の名を呼んでいるわ。
คุณไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าคุณจะออกใช่ป่ะไอ้กูให้ของมาแล้วอย่าออกนะอย่าอยู่กูนานๆอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งอ่ะเกม Genshin Impact อ่ะมันเป็นเกม free to play แบบแท้จริงนะไม่ใช่ pay to win เอ้ยเจอบอสตีบอสก่อนแล้วกันพูดไปด้วยตีไปด้วยกัน
裁きを受けよ。
ผมบอกเลยเป็นเกมที่แบบ free
逃げようなんて思わないでよね。
to play อย่างแท้จริงอ่ะคือมันสนุกอ่ะผมมองว่ามันสนุกนะมันค่อนข้างโอเคสำหรับผมเลยนะ
姿を見せよ、オズ。
เพราะแบบ เราเล่นกับเพื่อนได้นะคือเรานัดเพื่อนมาเล่นได้นะแล้วแบบ เราไม่ต้องบางอย่างเราไม่ต้องรอเพื่อนอ่ะอย่างแบบอย่างเงี้ยเราสู้เพราะสุดท้ายมันเป็นเกมคล้ายๆเกมออฟไลน์เกมหนึ่งอ่ะเราเล่นกับเพื่อนเฉพาะตอนแค่ลงดันหรือว่าให้เพื่อนมาช่วยทำobject ทำ quest นู่นนี่นั่นแค่นั้นเองเว้ยที่เหลือคือเราเล่นแบบ เสพบรรยากาศเสพเนื้อเรื่องแต่ถ้าเผื่อคนแบบ ไม่ชอบบรรยากาศนะไม่ชอบแบบเสพเนื้อเรื่องไม่ชอบวิ่งไกลๆอาจจะไม่ค่อยสนุกกับเกมนี้นะแต่ว่า ผมอะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเซลดานะคือเล่นเซลดามาแล้วแบบ สนุกอะแล้วเกมนี้ก็ ช่วงนี้ก็มีดราม่าเกมเซลดาอยู่นะก็ ผมไม่ถึงกับเป็นติ่งเซลดาหรอกแต่ว่าก็เล่นเซลดาก็โอเคเหมือนกันคือเล่นเซลดาเหมือนกันก็รู้สึกแบบว่า
おっ。
เอ้ยมันก๊อปมามันก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าเซลดามันเกมที่สนุกอยู่แล้วเว้ยแต่ว่า ผมไม่ชอบตัวละครอะไม่ชอบตัวละครเซลดาคือไม่ชอบตัวละครลิงคืออยากแบบ ให้มีความหลากหลายอะหลากหลายของในตัวละครมากกว่านี้คือแต่ละตัว ละครของเกมเกนชินอะหน้าที่ชัดเจนเลยเว้ยอย่างสมมุติเป็นตัว5ดาวเวนติใช่ปะหน้าที่ชัดเจนคือมันเก็บ object เว้ย
足元に気をつけて。
เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บ object ไม่ต้องปีนเองไม่ต้องปีนป่ายเองคือเก็บกระโดดเก็บนู่นนั่นเองได้เลยเงี้ย หรืออย่างดีรุตนะครับดีรุตคือเป็นตัว damage จ๋าไปเลย เนี่ย damage จ๋าไปเลยหรือจะมีตัวอื่นอีกอย่างเช่น โมนาว่ายน้ำเร็วอะไรเงี้ย ตัวจีนก็เป็นตัว heal อะไรเงี้ยคือชัดเจนมากแต่ละตัว SR ก็คือ SR เกมเนี้ยมันไม่ได้แบบ ต้องตีแรงเสมอไปแบบเกม One Punch Man เว้ย คือคนที่ไม่มี SR เกมเนี้ยก็เล่นได้นะแล้วก็ดองเพชรได้ด้วยอย่างตอนเนี้ยผมดองเพชรอยู่ เนี่ย คือไม่ต้องเปิดหาอะไรแล้วคือคุณได้คนละอย่างละตัวก็พอไม่ต้องเปิดหาแล้วที่เหลือก็คือคุณดองเพชรไปเรื่อยๆเลยแล้วก็รอตู้ใหม่มาตู้ใหม่มาใช่ปุ๊บใช่ป่ะคุณก็กดการันตีไปเลยเนี่ยการันตี9ดาวไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ย9ครั้งไปเลย9ดาวอะไรล่ะ9ครั้งไปเลย แน่นอน SR แน่นอน 100% ไม่ต้องไป ผมลองเทียบหน่วยเงินแล้วนะแบบ ของ One Punch Man กับของ Genshin ใช่ป่ะ ผมบอกเลย One Punch Man อ่ะแดกเงินเราเยอะกว่าเว้ย เพราะมันไม่มี rate up ไง rate up มันอยู่ที่180ใช่ป่ะ แต่ของอะ Genshin อ่ะ คือทุกอย่างทรัพยากรในเกมหาได้ คือ One Punch Man อ่ะเพชรอ่ะมันคือระบายจากการกดพวก ลงดันซ้ำทำ quest ทำนู่นนี่นั่นหรือว่า PP เอาชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นไงซึ่งแต่ของ Genshin อ่ะตัวเพชรอ่ะไม่ได้ระบายไปไหนเลยเว้ยคือคุณเก็บไปเรื่อยๆได้แล้วก็ จุดประสงค์การเก็บเพชรก็คือชัดเจนก็คือมาสุ่มกาชาเว้ย หรือว่ามาเติมไอตัวเพชรตรงเนี้ยมาเติมตัวดวงจันทร์ตรงเนี้ย ซึ่งแบบถ้าคุณเล่นแบบฟรีๆแบบ ไม่ซีเรียสใช่ปะไม่ต้องเติมเลยไม่ต้องเติมสักบาทเลย
断罪の名において。
夜の源源。
เนี่ยตอนนี้ผมแบบหลังจากที่ผมเปิดได้ทุกตัวใช่ปะผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วผมก็ ยาวๆเลยเดินเดิน quest นี่นั่นแล้วก็ มีอะไรนักหนาแล้วอ่ะจุดไฟให้ก็ได้อ่ะ เนี่ยดูผมตีแค่ mini boss ได้ผมได้5เพชรอะ แล้ว mini boss มันก็มีไกด์นำทางนะคือไปตีทั้ง map อะ เนี่ยมีไกด์แบบนำไปตีได้ด้วย อย่างตัวเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยไกด์นำไปตีเว้ยแล้วทุกครั้งที่คุณไปตีอ่ะคุณก็ได้เพชรทีละ5ทีละ5แล้วมันเกิดเรื่อยๆนะสมมติคุณตีตรงนี้หมดใช่ป่ะเนี่ย
はるか彼方にいる従者たちは。
ตีตรงนี้หมดใช่ปุ๊บ คุณกดไปเลยนำทางไปเลยไปตีตัวใหม่ได้เลย
冒険者協会の皆様
เนี่ยกดนำทางไปเลย
のこと。
นี่ตรงนี้นำทางไปเลยคือเพชรทีละ5ทีละ5ทีละ5เม็ดไปเรื่อยๆ คือคุณก็แค่ขยันหน่อยฟาร์มเล่นๆบ่อยๆหน่อยอะไรเงี้ย เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเกมนี้ลืมบอกไป ซึ่งผมมองว่าระบบเกมเนี้ย ทำมาแฟร์มากๆเลยนะ
風だ。
เนี่ยเราไม่ระบ
裁きを
บธาตุดิความพิเศษของเกมคือระบบธาตุนี่แหละ ก็คือมันก๊อปมาก็จริงอะแต่มันก็ทำมาดีอะก๊อปแบบ อ่ะผมรับได้นะถ้ามันก๊อปแล้วทำมาแย่แบบก๊อปมาทั้งดุน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แล้วทำมาไม่ดีอ่ะผมก็เป็นหนึ่งในคนที่จะไปด่าเหมือนกันแต่ว่าเขาทำมาดีอ่ะ ดูดิฉากสวยเมืองสวยดูมีดาวเห็นดาวเห็นนู่นนั่น สวยไหม แต่ผมบอกเลยเพลงเกมเนี้ยเป็นเพลงที่ผมแบบรู้สึกอินมากๆเลยชอบเพลงเมืองนี้มากเกมนี้มากๆเลย ตอนเช้าหน่อย ระบบเกมเยอะมากๆแล้วก็รู้สึกโอเคเกมเยอะมากๆเนี่ยจากใจ ก็ขอทุกคนฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะผมไม่ได้ป้ายยาหรืออะไรทั้งนั้นนะทุกคนอยากให้คุณลองอ่ะแต่แนะนำให้ลองเล่นใน PC นะเพราะว่าเล่นในมือถือคงจะไม่ไหวหรอก ขนาดผมมี iPad เล่นใน iPad Pro ยังแทบไม่ไหวเลย สุดท้ายก็ขอฝากเกมนี้ไว้นะ
はるか彼方にいる従者たちは。
冒険者協会の皆様のことなら心配ご無用です。
แล้วก็เติมเกมอย่างมีสตินะบอกเลยแต่ตัวละครแต่ละตัวเกมเนี้ย คือวิธีเล่นไม่เหมือนกันนะเว้ย แต่ละตัวมีวิธีเล่นของมันเองเป็นเอกลักษณ์ของมันเองซึ่งแบบ คุณต้องหาเองอ่ะคุณต้องหาตัวที่เป็นเมนของคุณตัวหนึ่งเว้ยเพราะว่าเวลาลงดันอ่ะมันลงได้แค่ตัวละครตัวเดียวเว้ยห้ามลงซ้ำอะไรเงี้ยคุณก็หาตัวละครตัวที่คุณชอบมากๆตัวหนึ่งแล้วก็ ปั้นที่เหลือมาเอาไว้ผ่านด่านผ่านอะไรเงี้ยซึ่งแบบ เกมมันลึกอ่ะ เกมลึกอยากให้ลองเล่นดูอยากให้ลองเล่นดูจริง ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอทุกคนโชคดีครับแล้วก็ถ้าได้ฟินมาก็ถือไม่เกลือนะลองปั้นดูเก่งมากๆตัวเนี้ย ถึงจะเบี้ยวไปหน่อยก็เถอะแต่ก็เก่งมากๆนะขอทุกคนฝาก ขอทุกคนเล่นเกมอย่างมีสตินะแล้วก็คลิปนี้ไม่แสวงหาผลกำไรใดทั้งสิ้นนะซึ่ง มาดูมากดไลค์ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้มาดูหรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่ารักษามารยาทนิดนึงนะไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะ แล้วก็คลิปเปิดกาชาก็ทำให้ดูไปแล้วแล้วก็
運命のささやきが聞こえる。
ทำเดือนละครั้งแล้วกันคลิปเปิดกาชาประมาณนี้นะ
私の名を呼んでいるわ。
ครั้งละหมื่นอะไรเงี้ยครั้งละหมื่นสองหมื่นอะไรก็ว่าไป ขอทุกคนโชคดีครับ เย่ สงสัยตรงไหนก็สำหรับตัวนางหรือว่าสำหรับตัวอะไรก็แล้วแต่ที่ผมสามารถตอบได้ผมก็จะตอบนะ โชคดีครับทุกคน